สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบเจ็ดท่ามกลางบรรยากาศ ฝนตกครับพี่น้องเนาะฝนตกมัดมือเลยครับผมมัดมือมัดขึ้นครับแต่ว่าครับ ตกบ่แห้งครับผมตกบ่แห้งครับ ช่วงนี้ตกบ่แห้งครับผมน่าจะเป็นหมู่บ้านครับผมตอนเย็นๆนี่สิแห้งอยู่ครับบ่ว่าจะทางหนองหานครับผมไล่มาถึงชัยบ้านครับผมครับเอา ในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะครับกับ บ่ได้ตามพอต่อเนื่องปานใดครับผมลังเทียเพิ่นกับอยากให้อยากหน้าครับผมครับก็มาเชียร์กับ เลยบ่ได้ตามพอแบบต่อเนื่องเด้อครับผมก็คือแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับผมพ่อไพบูลย์ครับ สำหรับพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีทั้งอ่าลาวพัฒนาเด้อครับผม แล้วก็เลขรัฐบาลไทยครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณ และที่สำคัญครับผม เลขฝันของพอครับผมพ่อไพบูลย์ครับบ่ว่าจะเป็น งวดบางหันเพิ่นฝันว่าเพิ่นตั้งท้องครับพี่น้องเนาะครับอายุเพิ่นหกสิบสามย่างหกสิบสี่ครับผมครับเสียดายครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ให้มากก็คือบอกอายุหกสิบสี่ครับผมแต่ว่ามันท่านได้เต็มครับพี่น้องแต่ว่าอยู่ในปีนั่นล่ะปีนี้ครับผมหกสิบสี่ปีนี้แต่ว่า เดือนบ่ทันได้ฮอดที่ที่น่าเสียดายครับผม สำหรับเลขฝันล่าสุดของพอเด้อครับผมอยู่ที่เก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะก็จะลงคลิปวันนี้แหละครับผมวันนี้แหละเพราะว่า พอโทรมาเมื่อเช้านี้ครับผมว่า ฝันล่าสุดครับผมขึ้นวันพระที่ผ่านมาครับ เอาในคลิปนี้ก็เป็นลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสิบเจ็ดตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อครับ ก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ได้โชคได้ลาภกับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับผม คลิปนี้เป็นเลขพ่อไพบูลย์เด้อครับพี่น้องก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับน้ำเชียร์พอเลิกครับผม
ครับพ่อ ตอนนี้เป็นยังไงพอหน้า <laughs> หรือว่า เรียบร้อยหมดแล้ววันนี้
ครับเรียบร้อยเหมือนเราครับบัดนี้
ครับผม
ได้ล่องหวยล่องหนองแล้วบัดนี้
โคตร แต่ว่าช่วงนี้น้ำไหลได้ป่ะ
บัดนี้ ไม่ได้กุ้งเผาครับไปก้อยกุ้งนั่นละ
อ๋อครับผม
ก้อยกุ้งซื้อเพิ่นซื้อลุงลุงเพิ่นไปใส่
อ๋อกินข้าวกับก้อยกุ้ง
แม่นครับ
โอ้แซ่บดีพ่อ
แซ่บครับแซ่บแน่นี่นี่นี่ <laughs> ว่าจะอิ่มนี่
ครับผม โอ้สุดยอดเลย ครับ เอา สำหรับเลขความฝันเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมที่เก่ามาเชียร์ครับผมครับคลิปนี้สิมาตามเลข ลาวพัฒนาพ่อครับผม
ครับผมลาวพัฒนาเนาะ
ครับ
วันพุธสิฮอดนี่ครับ
ครับผม
เอาเด่นสามตัวเลยเนาะพ่อมันแต่ว่ามันจะมาสองตัว
ครับพ่อ ครับ
หกแปดเก้าครับ
หก แปดเก้า
ครับผม จุดเด่นก็หกแปด
หกแปด
หกเก้า
หกแปดหกเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
ครับก็มีเท่านี้แหละครับสามจุดครับบนล่างครับผม
โอ้สามสุดบนล่าง เน้นเน้น
เอฟซีครับโตน้ำครับ
หกแปดแปดหกครับผม หกเก้าเก้าหก แปดเก้าเก้าแปด
ครับผม
ครับแปดเก้าเก้าแปด บ่มีเลขติดบนล่างบ่พอ
อันนี้แหละครับ
โอ้เป็นตัวนี้เลย
เป็นตัวนี้เลยครับผมทุกสูตรเด่นสามตัวนี่แหละครับผม
หกแปดเก้า หกแปดเก้า มักแห้งๆตัวใดพอ
มักแห้งๆคือ หกแปดแปดหกครับ
หกแปดแปดหก
ครับผม
หกแปดแปดหกครับ นี่แหละครับพี่น้อง มื่อนี้สิไป ไปเลยพ่อมื่อนี้
ครับลงหอยลงหนองแล้วเอ่อมือนี่อันเข้ามาเชื่อเอ้ยเพราะว่าน้ำมาแล้วทุกคลองทุกคลองมีน้ำมีป่ามีกุ้งแล้วครับ
โอ้ครับ สนุกกินปลานะครับพี่น้องเนาะเทิงเห็ดอัน แก้วพร้อม แก้วบวงเออว่าแมน ยังก็คือพอกุ้ง
ต้มปลาน้อย
สมปลาน้อยครับแมนไหม <laughs> สมปลาน้อยครับผม
ครับผม
สมปลาน้อยครับ เอา เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยกสิรบกวนพอไพบูลย์สำนีเด้อครับพ่อ
ครับก็ให้น้ำเชื่อพารวยเข้ามาเชื่ออยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ ครับพ่อสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับผม ก็บ่ได้ตามเลขพอต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งไปน้ำกันครับผมงวดนี้ พ่อก็ให้มา ต่องวดเลยครับผมให้มาต่องวดเลยครับ ลาวพัฒนางวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสิบเจ็ด เด่นบนล่างครับผม หก แปด เก้าต้องมีให้เห็นครับผมครับ เมื่อกี้เก่ามาเชื่อกับถามพอว่าเลขติดบนล่างตัวใดครับผมก็ร่วมกันในนี่ได้ครับพี่น้องเป็นเลขตัวนี้แหละครับผมเพราะว่า เลขติดบนล่างพอนี่รู้สึกว่าจะ เข่าดีเดินดีได้ครับผมครับ สองตัวบนล่างครับพี่น้องเนาะแขนแขนสามคู่ครับผม หกแปดหกเก้า แปดเก้าครับผม หกแปดหกเก้าแปดเก้า กลับด้วยนะครับพี่น้องหกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหกแปดเก้าเก้าแปด นี่แหละครับผม ส่วนตัวพอมักหกแปดครับพี่น้องส่วนตัวชอบ หกแปดแปดหกครับกลับด้วย เอานี่แหละครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแนวทาง ลาวพัฒนาปล่อยต่องวดครับ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ แล้วก็มีอีกหลายเสี้ยนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผมครับปล่อยต่องวด บ่ว่าสิเป็นแนวทางตัวเลขอ่าสูตรเก่ามาเชียร์เองครับพี่น้องเนาะสามารถ เฮ็ดได้เลยแต่ว่า รออีกจักเซียนสองเซียนครับผมเพราะว่า จะเอาเด่นของเพิ่นมาเป็นตัวประกบให้พี่น้องที่ได้เบิ่งเป็นนำกัน ครับงวดว่างหันรู้สึกว่าจะไปประกบกับพอลาดพร้าวแล้วก็ พอกระนวลพร้อมครับผมครับ ก็เลยเดี๋ยวรอ อ่าเลขเด่นครับผมมาเบิ่งเทียบไปนำกันครับพี่น้องเนาะอีกหลายๆเซียนก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็ มีเขามีหลุดครับพี่น้องเนาะเลขมีเข้ามีหลุดครับผมแต่ว่าเส้นไหนที่เพิ่นเดินต่อเนื่องก็ลองติดตามกันไปครับผมครับบ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขอ่าถ้าเด่นนี่ก็ถือว่าเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะถือว่าเดินดีมากต่อเนื่องครับผม ครับอีกหลายเซียนครับผมพอลาดพร้าวก็ เพิ่นลังเทียเพิ่นก็สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองกอดข้อกันครับผมว่างหันกับเขาแต่สูตรที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าเลขสูตรเพิ่นก็เดินดีอยู่ครับผม และอีกหลายๆเซียนครับผมในส่วนเลขประกบคู่อย่างเช่นเจปูจังซี่ครับพี่น้องเนาะ ครับผมอาจารย์ผู้ครับ เอาพี่ประกายจังซี่ครับผมเลขหลักร้อยก็ถือว่าแม่นครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขของ พ่อไพบูลย์ปล่อยต่องวดครับผมสวัสดีครับ